สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันพุธที่สองสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะวันนี้มามีก็นำเรื่องดีๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับชาวนาไม่เกี่ยวกับเกษตรกรการปลูกข้าวหรือว่าราคาข้าวโดยตรงนะแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะเกี่ยวกับสวัสดิการของรัฐค่ะมามีไปเจอมาก็เลยเออต้องนำมาฝากแล้วนะคะใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะคะกดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะนะชาวนาคนนี้จะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะพัฒนาต่อไปค่ะเรื่องนี้มีอยู่ว่าทุกคนค่ะกระทรวงการคลังของประเทศไทยเรานี่แหละนะคะเตรียมชงกับรัฐบาลชุดใหม่เกี่ยวกับการลดสวัสดิการซ้ำซ้อนค่ะ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังนะคะเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้เตรียมแนวทางลดรายจ่ายเพื่อดูแลฐานะการคลังให้มีความยั่งยืนเสนอต่อรัฐบาลใหม่ โดยหนึ่งในแนวทางคือปรับลดรายจ่ายสวัสดิการค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีความซ้ำซ้อนหรือกลุ่มลดเป้าหมายลงเช่นการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุค่ะและการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย สำหรับการดำเนินตามแนวทางดังกล่าวนะคะถือเป็นการใช้นโยบายการคลังที่เจาะจงกลุ่มเป้าหมายค่ะเพื่อลดภาระทางการคลังซึ่งเป็นแนวทางที่หลายประเทศนะคะทั่วโลกเนี่ยเขาหันมาใช้กันค่ะหลังรัฐบาลได้ใช้จ่ายเงินเพื่อดูแลเศรษฐกิจและสังคมจำนวนมากนะในช่วงโควิดที่ผ่านมานั่นแหละทุกคนค่ะเขาก็เลยนะหันกลับมาใช้แบบนี้กันอ่ามาถึงจุดนี้นะคะทุกคนค่ะมามีอยากให้ทุกคนตั้งใจดูแล้วก็ร่วมกันคอมเมนต์นะว่าทุกคนเคยได้รับสวัสดิการที่เรียกว่าซ้ำซ้อนเนี่ย โครงการไหนบ้างเนาะหรือว่าคุ้นหูตัวไหนบ้างแต่สำหรับมามีคุ้นหูอันเดียวคืออันแรกค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเดี๋ยวเรามาดูกันมีเยอะอยู่นะคะทั้งนี้สำหรับสวัสดิการที่รัฐบาลเข้าไปดูแลกลุ่มเป้าหมายที่มีความซ้ำซ้อนนะคะอาทิเช่นสวัสดิการดูแลผู้มีรายได้น้อยซึ่งมีอยู่หลายโครงการเลยเช่น หนึ่ง สวัสดิการแห่งรัฐ สอง โครงการเงินสงเคราะห์ครอบครัว สาม กองทุนสวัสดิการชุมชน สี่ โครงการสินเชื่อเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัย ห้า โครงการบ้านมั่นคง หก โครงการสงเคราะห์ผู้ตกทุกข์ได้ยากกลับภูมิลำเนาเป็นต้น เอาตรงๆแบบนี้ไม่คุ้นเคยนะคะนะเคยได้ยินแล้วคุ้นหู หรือว่าเราไม่ได้เข้าข่ายหรือเปล่านะ มีอันเดียวคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราได้กัน ต่อมาค่ะ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรตรวจความถูกต้องความซ้ำซ้อนของสวัสดิการ และจำกัดวงเงินการช่วยเหลือ เฉพาะผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น ซึ่งจะช่วยลดงบประมาณไปได้มาก นอกจากนี้ยังมีสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุที่มีความซ้ำซ้อน ซึ่งแนวทางการดูแลผู้สูงอายุในปัจจุบันนั้น มีหลายโครงการอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะว่ารู้จักคุ้นหูหรือว่าคุ้นเคยอันไหนเนาะอ่าอันแรกค่ะ การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันได อันที่สองค่ะ การจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก สามค่ะ เงินสงเคราะห์ในการจัดทำศพ อันที่สี่นะคะ กองทุนผู้สูงอายุค่ะ ห้าค่ะ การดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเป็นต้นนะคะอ่าต่อมาค่ะ ในส่วนที่จะสามารถลดความซ้ำซ้อนการใช้จ่ายเพื่อสวัสดิการของผู้สูงอายุนั้นคือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คาดว่าจะมีผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันได จำนวน สิบเอ็ด ล้านคน แบ่งเป็นช่วงวัยอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี หกจุดสาม ล้านคน ต่อมาค่ะ อายุช่วง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จำนวน สามจุดสอง ล้านคน และ สาม ค่ะ อายุช่วง แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านคน หากจำกัดวงเงินการช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะทำให้สามารถประหยัดงบประมาณไปได้มาก ในขณะเดียวกันนะคะ กระทรวงการคลังค่ะ ได้วางแนวทางเลือกจัดสรรเบี้ยผู้สูงอายุเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้หลายแนวทาง ยกตัวอย่างเช่น การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุทั่วหน้า รายละ สามพัน บาท ในวงเล็บค่ะ ตามนโยบายพรรคการเมืองหาเสียงนะ ในปัจจุบันเขาได้หาเสียงไว้อะเนาะ กรณีนี้รัฐจะมีภาระรายจ่ายต่อปีเพิ่มขึ้นเท่าตัว เออนะคะ หรืออยู่ที่เกือบ สองแสน ล้านบาท แต่หากใช้แนวทางจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุอัตราเดิมเนี่ย เป็นแบบขั้นบันไดเนี่ย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน เนี่ยนะคะ จะทำให้รัฐค่ะ มีภาระรายจ่ายต่อปีนะ ประมาณที่ สี่หมื่น ล้านบาท หรือลดลงราว ห้าสิ เปอร์เซ็นต์ จากรายจ่ายดังกล่าวในปัจจุบันอ่านะทุกคนก็ลองวิเคราะห์นะพิจารณาตามเนาะ เออแต่ถ้าเอาความคิดเห็นส่วนตัวของมามีเองนะมามีอ่ะไม่อยากให้ตัดหรือให้ลดตัวไหนเลยอยากให้เพิ่มด้วยซ้ำเอาตรงๆเพราะว่าอะไรหกร้อยบาทเนี่ยอายุเราต้องยืนถึงหกสิบปีถึงจะได้เงินใช้หกร้อยบาทใช่ไหมและเจ็ดร้อยบาทคือต้องเลทเจ็ดสิบขึ้นแล้วก็แปดสิบปีขึ้นอย่างเงี้ยถึงจะได้ใช้เลท หนึ่งพัน บาทซึ่งเราก็ไม่รู้อายุจะยืนขนาดนั้นไหมและทีนี้สำหรับเงินหกร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยมันน้อยนะทุกคนเอาตรงๆจ่ายค่าน้ำค่าไฟยังจะไม่พอเลยนะค่าน้ำปลาค่าน้ำมันพืชผงซักฟอกเนี่ยมันไม่ได้ขายห่อละสิบยี่สิบแล้วนะยังอยากให้มีไว้ส่วนโครงการอื่นๆที่ ห้าหก โครงการที่ไล่มาเนี่ยมามีไม่ได้สัมผัสหรือไม่ได้เข้าข่ายที่ต้องใช้โครงการร่วมโครงการนั้นๆเลยนะยังไงก็ฝากรัฐบาลชุดหน้าอย่าตัดเลยควรจะเพิ่มด้วยซ้ำนะทุกคนค่ะอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์มามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจากเพจฐานเศรษฐกิจขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ